สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับบอยซอยทุกลีกครับสำหรับเมื่อคืนนะครับแสดงความยินดีกับสมาชิก วี ไอ พี ในกลุ่มกันด้วยนะครับใครที่สนใจจะเป็นครอบครัวเดียวกับบอยซอยทุกลีกนะครับแอดไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับ คนที่ติดตามอยู่นะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับเมื่อคืนเต็มคาราเบลอีกสองคู่นะครับโครงการสามนะครับสามารถแยกโครงการไปเป็นโครงการหนึ่งโครงการสองได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ของไบรตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนคริสตัลพาเลซนั่นเองครับเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะฮะแต้มในตารางพรีเมียร์ลีกนะครับมีลุ้นติดโซนนะฮะ เกมนี้นะฮะมีโอกาสแล้วนะครับที่จะผ่านมายิงต่อเนื่องนะครับแพ้ฟูลแลมแค่เกมเดียวจากห้าเกมนะครับรายการ เอฟ เอ คัพก็เข้ารอบไปแล้วนะครับสำหรับทีมไบรตันนะครับกำลังใจก็กำลังมาดีนะฮะได้พักเต็มที่นะครับผมกำลัง มีบาดเจ็บแค่สองนะครับในนั้นมีอดัมลาลาน่านะฮะ อยู่ด้วยหนึ่งคนนะฮะ ในส่วนของฝั่งทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะครับแนวรุกฝืดไปสนิทเลยนะครับสามเกมที่แล้วนะเกมนี้ คงจะยิงยากอีกนะครับไปเยือนระดับหัวตารางนะฮะ ที่ผ่านมาห้าเกมทำได้แค่เสมอสามและแพ้ไปสองนะครับ เกมเยือนเอาชนะบอลมัดทีมท้ายตารางแค่เกมเดียวครับมองแล้วเจ้าบ้านกำลังห้าวนะครับตอนนี้ ดูเรทพารานะครับก็ค่อนข้างที่จะสูงไปสักหน่อยนะครับ ยังไงผมก็มองว่า ไบรตันไม่น่าจะชนะเกินหนึ่งลูกนะครับสำหรับคืนนี้ผมมองวิเคราะห์แล้ว คาดผลที่สกอร์นะครับไบรตันชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมมองว่า คู่นี้ผมไปทางคริสตัลพาเลซดีกว่าครับ มาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับเป็นคู่ของระหว่างอันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนอริชซิตี้นั่นเองนะครับ มาดูฟอร์มของทั้งสองทีมกันนะครับ อันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับฟอร์มช่วงหลังนี้ห่วยนะครับเกมเยือนที่แล้วพวกเขาก็แพ้เวสต์บรอมวิชไปนะฮะด้วยสกอร์ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะชนะแค่หนึ่งจากสิบสองเกมลีกหลังนี้นะฮะส่วนนอริชซิตี้นะครับเกมที่แล้วแพ้ซันเดอร์แลนด์มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งเช่นกันนะครับหยุดผลงานชนะสามเกมหลังติดกันนะครับฟอร์ม หลังดีนะฮะนอริชซิตี้นะต้องการเลื่อนชั้นนะครับแถมพวกเขานะฮะได้ได้เปรียบผลงานพบกันเกมนี้ฟันธงว่า นอริชซิตี้น่าจะดีกว่าครับ ผลที่คาดไว้นะครับอันเดอร์ฟิลด์ทาวน์แพ้กับนอริชซิตี้สองประตูต่อหนึ่งครับเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับเป็นคู่ที่สามนะฮะ เป็นคู่ของฮาวซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนเบอร์ลี่นั่นเองนะครับเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างครับ สำหรับฮาวซิตี้นะฮะชนะแค่หนึ่งจากห้าเกมลีกหลังนี้นะฮะแต่ฟอร์มเหย้าพวกเขานะฮะดีเด่นในช่วงนี้เลยครับ พวกเขาไม่แพ้นะฮะห้าเกมเหย้าติดต่อกันแล้วนะครับส่วนเบอร์ลี่นำหน้าอันดับสองอยู่แค่สิบสามแต้มเท่านั้นเองครับล็อกแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้นะฮะแต่ฟอร์มเยือนของเบอร์ลี่ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ฟอร์มเหย้า แถมพวกเขาไม่ชนะจากเกมเหย้าแรกนะฮะที่พบกัน กับฮาวซิตี้นะฮะในฤดูกาลนี้นะฮะแต่เกมนี้ ปาราเปิดค่อนข้างมาที่เบอร์ลี่ ต่อนะฮะ ศูนย์จุดห้า นะฮะผมมองว่าเบอร์ลี่ชนะแน่นอนครับผมฟันธงไปที่เบอร์ลี่ครับ ผลที่คาดไว้นะฮะฮาวซิตี้แพ้ให้กับเบอร์ลี่หนึ่งประตูต่อสามครับเรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับสำหรับโครงการสามวันนี้นะครับผมมองจากที่คู่แรกนะครับผมให้ คริสตัลปาเลซครับคู่ที่สองนะฮะให้นอริชซิตี้ครับคู่ที่สามนะครับผมมองไปทางเบอร์ลี่ครับ ฟันธงครับ เยี่ยม